สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวแก้วน้ำ Demon Slayer นะครับอ่าผมก็ไปเหมามาหมดเลยนะครับทั้ง สามลายเลย ด้วยความที่เป็นแฟนของ Demon Slayer นะครับ ก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆมันจะมีไข่สุ่มอีกนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าอันนั้นมันจะแพงไปสักหน่อย แต่อันนี้ก็แพงแพงกว่านะครับเลยซื้อมาแต่อันนั้นก็คือแบบมันจะเป็นไข่สุ่มเว้ยเออมันจะมีพวกสติ๊กกงสติ๊กเกอร์ มี wristband มีพวกกุญจงพวกกุญแจอะไรใช่ไหมเอ่อไม่เอาครับไม่เอาครับ เราจะเล่นของใหญ่เลยดีกว่าอ่ะโอเค ก็เราจะเริ่มจาก นี่ เริ่มจากสีดำนะครับ ก็จะมี อิโนสุเกะ เนซึโกะ อุซุย ทันจิโร่ เซนิสึนะครับ ก็มาครบทีมเลยนะครับ อันนี้อ่าอันนี้ภาคญาติเริงลมเนาะอ่ะโอเค ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นลายแบบอ่าสีสหายนะครับ สีสหายก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ แต่แค่ไม่มีอุซุยนะครับ ไม่มีเทนเงินนะอ่ะโอเค ต่อไปนะครับ สีเขียวนะครับ ก็จะมีทันจิโร่กับเนซึโกะนะครับ เป็นตัวใหญ่ๆเลยนะครับ โอ้โหมันอย่างงี้อ่ะมันอย่างงี้อ่ะมันเบิ่มๆอ่ะมันคือเรืออ่ะโอเค นี่นะครับก็เป็นราคาหกสิบเก้าบาทเลยนะครับ ต่อแก้วมาโอเค เราจะเริ่มจากสีดำก่อนนะครับ ที่มีอุซุยเนาะคือผมจำสับสนเว้ยไอเนี่ยคือตอนผมซื้ออ่ะผมจำไอเนี่ยเป็นอนาซุยเว้ย <laughs> แม่งชื่อคล้ายกันแม่งแบบอนาซุยไข่วะอย่างเงี้ยแม่งแบบเออจำสลับกันเพราะว่าเพิ่งดูโจโจ้จบไปพอดีนะครับก็เลยไปซื้อแก้วน้ำมาอย่างเงี้ยแต่แบบแม่งคนละเรื่องกันเลยแม่งจำไอ้นี่ผิดแม่งเป็นอนาซุยนะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไรเอออันนี้เขามีอันนี้ด้วยเว้ยมันมีไอ้เหมือนห้อยเหมือนอะไรสักอย่างอ่ะเป็นอะไรเกี่ยวๆสักอย่างอ่ะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงละแกะแม่งเลยอือเอ่อลายสกรีนก็คมนะครับคมคมอยู่เอ่อแต่สีเหมือนจะซีดๆไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรหรอกอ่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเรายอมรับได้นะครับมีหลอด Jesus หลอดก็จะมาสีเดียวกับฝาเลยเนาะอันนี้จะเป็นสีเขียวหลอดก็จะเป็นสีเขียวอันนี้หลอดสีแดงก็ฝาสีแดงโอเคจะทำการเปิดมันออกมา Jesus มีหลอด มีโอลิงอยู่หนึ่งอันนะครับ โอลิงตรงนี้ มีโอลิง เพื่อแบบ ไม่ให้แบบหลอดมันหลุดออกจากฝาเนาะ เฮ้ย ไอ้นี่เป็นเป็นฝาใสๆด้วยเพิ่งเห็นนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นฝาแบบใสๆ คือมันจะมันจะเห็นทะลุอ่ะ เออ มันจะเห็นทะลุ เออ ดีดีดีเยี่ยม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  แก้วน้ำก็ โอ้ เท่ดี เท่ดี อันนี้เป็นขนม บิก้า บิ๊กวัน ขนมอะไรวะ Jesus <laughs> โอ้โห ขนม อันนี้เป็น น่าจะเป็น อ่า ข้าวโพดอบกรอบนะครับ เออ ใช่จริงด้วย เออ อร่อยดี อร่อยดี อืม สวยงาม สวยงาม สุดยอด สุดยอด อืม คือตรงนี้มันจะเป็นเกลียวฝาด้วยนะเนี่ย ตรงนี้จะเป็นเกลียวฝา ก็คือพอเราใส่ไปปุ๊บแล้วก็หมุน หมุน หมุนสักนิดนึงนะครับ ก็จะล็อกละ เออ ไอ้นี่เหมือนแบบเอาไว้ห้อยอะไรสักอย่างอะ ห้อยตุ้งติ่งมั้ง อ่ะ โอเค เราก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับตัวสีดำนะครับ ที่มี อุซุยนะครับ อืม เมื่อกี้จะพูดอนาซุยซะละ แหม ไม่ได้แดกกูหรอก โอเค นี่สีเขียว อ่า เฮ้ย เดี๋ยว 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 เราเอาสีแดงก่อนดีกว่า สีแดงก่อนดีกว่า อืม ขอ เปิดมันละนะ อื้อหือ โอ้โห แจ่มแมว แจ่มแมว อันนี้คือ คือมันเป็นลายเดียวกันอะ เออ อย่างไอ้พวกทันจิโร่อย่างเงี้ย มันจะ มันคือลายเดียวกันแต่คนละขนาด เนาะ มันคือลายเดียวกันคนละขนาด อืม เท่ดี เท่ดี นี่ เปิดฝา ขนมนี่ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม อืม ขนม <laughs> ขนมราคา หกสิบเก้า บาท Jesus อันนี้ทำไมหลอด <laughs> ทำไมหลอดเป็นงองอวะ ไอ้สีดำหลอดงอไหมเนี่ย เอาหลอด หลอด หลอดก็งอ เออ <laughs> เอ้ย มันดู มันดูเหมือนคาตานะมากเลยอะ เออ ไอ้ถ้าเป็น ถ้าเป็นในเรื่องเขาจะเรียกว่านิจิรินนะครับ เออ เขาจะเรียกว่านิจิริน อืม โอเค ใส่ไป ไม่ ฝามั่วไปแล้ว เออ มั่วเลย นี่มั่วเลย เก็บไว้ก่อน ไอ้ขนมนี่ก็เก็บไว้ก่อน โอเค ต่อไปก็ สีเขียวนะครับ จะมีทันจิโร่กับเนซึโกะนะครับ สองคน อืม ไอ้นี่เรียกเป็นคนหรือเป็นตัว <laughs> หรือเป็นตนหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เออ มันจะเรียกยังไงดี อสูร อสูรเรียกเป็นตัวเหรอ แต่ เนซึโกะก็เป็นคนนะครับ เราจะเรียก เราจะเรียกน้องว่าคนละกัน มีสองคน อืม Jesus ลายก็ โอ้ ชัดนะครับ ชัด อันนี้ชัดในระดับ อ่า Full เอช ดี นะครับ เออ มันชัดในระดับ Full เอช ดี แต่ไม่ได้ชัดเท่า โฟร์ เค เนาะ อืม ไม่ ไม่ได้ชัดเท่า โฟร์ เค คือมันก็ยังมีความแบบ อ่า หม่นๆนิดนึงนะครับ ของตัว ตัวสีตัวเส้นนิดๆหน่อยๆ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ว่าว่า เพราะว่าถ้าเราดูไกลๆอย่างเงี้ย เออ คือมันคมชัดนะ คือมันสวยมากเลย คือจริงๆอ่ะ น่าจะมีอันนี้ด้วยเนาะ รุ่นที่ว่ามันมีไอ้เรนโงคุด้วยเนาะ <laughs> แต่มีเรนโงคุนี่ก็ครบเซตเลยนะครับ อืม แต่เรนโงคุมันจะไปอยู่ในไอ้นั่นเว้ย อะไรนะ มันจะไปอยู่ในไข่นะครับ มันจะไปอยู่ในไข่สุ่มนะครับ กับไอ้สแตมป์อ่ะ เออ ในสแตมป์ แต่ผมไม่ได้ซื้อมานะครับ เพราะว่ามัน เออ ถ้าซื้อมาน่าจะเยอะน่าดูอ่ะ เออ เปลืองเงินนะครับ เปลืองเงิน อืม ขนมนี่ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม อ่า โอเค ดาบนี่ก็ <laughs> ดาบ มันไม่ใช่ดาบ ก็งออีกแล้วนะครับ ไม่รู้ทำไม ทำไมไม่ทำให้มันตรงๆ ทำไม ทำไมไม่ทำให้มันตรงๆ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะตอนซีลมั้ง ตอนซีลไอ้เนี่ย ซีลพลาสติกนะครับ มัน มันเหมือนกดลงไปป่ะ แบบ มันก็ไม่น่าจะขนาดนั้นว่ะ เกินไปว่ะ อืม ก็ไม่มีความเสียหายนะครับ ในส่วนของฝา ในส่วนของแก้วเนาะ ไม่มีความเสียหาย ก็โอเคนะครับ ก็เอาไว้ใส่น้ำนะครับ ใส่พวกน้ำโค้งน้ำแข็ง น้ำโค้งน้ำโค้กนะครับ เออ นี่ อันนี้สีอะไรวะ สีแดงสิ เออ เนี่ย ไอ้ที่ไม่มีอุซุยอ่ะ มันไม่มี มันต้องเป็นสีแดง เออ นี่ เก็บไว้ เก็บไว้ เออ อืม สวยงามดี สวยงามดี เออ เออ เนี่ย ไอ้สีอันเนี้ยสวยดีนะครับ เนี่ย ไอ้ background สีดำแล้วก็เมฆสีทองเนี่ย เออ มันดูตัดแล้วมันดูแบบ เอ่อ โฉบเฉี่ยวนะครับ มันดูโฉบเฉี่ยว อันนี้ก็จะเป็น background สี เอ่อ มันจะออกฟ้าฟ้าก็ไม่ฟ้า น้ำเงินก็ไม่น้ำเงิน จะเขียวก็ไม่เขียวนะครับ เออ อันนี้ก็ดูโฉบเฉี่ยวดีเหมือนกันนะครับ Demon Slayer กิเมซึโนะไยบะ เออ นี่ เท่ดีสวยงาม คือไม่รู้ว่าเขาซื้อลิขสิทธิ์มาแค่ ไอ้ท่าทางเดียวหรือเปล่านะครับเออเพราะว่าเห็นไอ้ท่าทางอย่างเงี้ย ในหลายๆสินค้าเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยไอ้ท่าทางอย่างเงี้ยไอ้ อย่างนี้เลยอ่ะเอออย่างนี้เลยอ่ะแต่มันอยู่ในหลายๆสินค้าเนาะก็ไม่รู้ว่าซื้อลิขสิทธิ์มาแค่ อ่ารูปแบบเดียวหรือเปล่าหรือว่าถ้าหากว่ามีอีกรูปแบบอื่นก็เออน่าจะดีนะครับน่าจะดี โอเคครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชมนะครับโอเค ฝากกดไลค์คนละครั้งด้วยล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปละบ๊ายบายเจอกันครับผม